ขนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลังพันเตวิสุงวิสุงรักขนัตถาย
ครับวันนี้ก็จะมีพระสงฆ์และสามเณร รวมจำนวน นะครับก็เลยขออนุญาตนัดหมายนะครับหน่วยงานใดที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับก็ขออนุญาตได้เคลื่อนไปนั่งยังเก้าอี้รับรองภายในเต็นท์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับที่มาคอยอำนวยความสะดวกในการ สนองงาน ครับซึ่งพิธีการในส่วนนี้นะครับในส่วนของการถวายพระพรชัยมงคลก็จะเริ่มในเวลาประมาณ 8:29 พร้อมกันอยู่ ก่อนนะครับแล้วก็เมื่อพิธีการ ที่สนาม